ไม่ว่าตอนนี้อายุดีนเนของเราเนี่ยจะเป็นเท่าไรเราทุกคนเนี่ยสามารถที่จะลดอายุดีนเนของเราได้ทุกคนเลยนะครับราบใดที่เราเมนเทนเฮลตี้ไลฟ์สไตล์มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์แล้วก็คลินิคอลสตัดดี้เยอะแยะมากมายยืนยันตรงกันว่าสุขภาพของเรารวมถึงอายุดีนเน่ของเราเนี่ย90%เลยนะครับขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์พันธุกรรมของเราเนี่ยมีอิทธิพลเพียงแค่1 0เท่านั้นการที่เราเมนเทนเฮลตี้ไลฟ์สไตล์ด้วยการกินอาหารที่มีประโยชน์อย่าง ครบถ้วนพาตัวเองไปออกกําลังกายอย่างสม่าเสมอใส่ใจกับการนอนหลับให้มีคุณภาพรวมถึง ดูแลตัวเองไม่ให้เครียดแล้วก็มีอารมณ์ที่ดีแจ่มใสอยู่เสมอเนี่ยอันนี้เป็นคีย์หลักเลยที่จะช่วยให้เซลล์ของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีแต่ถ้าเกิดว,ว่าใครไม่มั่นใจว่าเราทานอาหารที่มีประโยชน์ครบถ้วนหรือเปล่าการทานอาหารเสริมที่สามารถที่จะช่วยบำรุงสุขภาพของ DNA แล้วก็ไมโตคอนเดรียได้เนะะี่ยครับก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีที่จะทําให้เซลล์ของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีอายุดีเนของเราเนี่ยก็จะลดลงแล้วเมื่ออายุดีเนของเราลดลงเพลสแปรของเราเนี่ยก็จะนานขึ้นแล้วก็สามารถไปใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่มากขึ้นอย่า มีสุขภาพที่ดีและเราก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นครับ